ราศีธนูนี่ได้เรื่องเงินโดยตรงเพราะดาวเสาร์เป็นดาวการเงินโดยตรงเงินจากการติดต่อค้าขายทุกประเภทขายหาอะไรก็รวย แม้แต่ขายเต้าหวยก็เป็นเศรษฐีได้ช่วงนี้สังคมจัดไปแม่งทุกอีเวนต์ได้ตำแหน่งสูงส่งมีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่สุดในรอบ12ปีแปลว่าธนูอยู่ที่เดิมไม่ได้ย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงสถานภาพชีวิตต่างๆเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาแล้วจะดี สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีธนูประจำครึ่งปีหลัง 2568 นี้ก็คือ 6 เดือนสุดท้ายของปี 68 นะครับกรกฎาคมถึงธันวาคมชาวราศีธนูจะมีชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการและใครกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจตัว S ดอลลาร์ด้านขวาล่างนี้นะครับเหมือนเป็นกำลังใจประหนึ่งพวงมาลัยแม่ยกให้กับทางช่องนะครับผมก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ทุกงวดเริ่มตั้งแต่งวดเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผม ก็คือมันมีปรากฏการณ์ดาวย้ายอีกแล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่ดาวใหญ่ย้ายพร้อมกันในเดือนเดียวเหมือนพฤษภาคมแต่เป็นดาวใหญ่ย้ายเหมือนกันนะครับก็คือดาวเสาร์จะย้ายถอยหลังกลับมาที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งเหมือนก่อนเดือนพฤษภาคมอีกครั้งหนึ่งเพราะเหมือนเขาย้ายไปราศีมีนแล้วย้ายกลับมาอีกรอบหนึ่งมาเจอกับราหูคู่มิตรใหญ่ ส่งผลกับดวงการเงินของราศีธนูอย่างรุนแรงมากเพราะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินของธนูโดยตรงดาวเสาร์เมื่อเจอราหูมันจะเข้าเกณฑ์คำกลอนโบราณของโหราศาสตร์ที่ว่าพิ ภาวนะโชคใหญ่ในชนสาเมื่อองค์อสุรินต้ององค์พระเสาลาก็แปลว่าราหูเจอเสาจะต้องได้โชคใหญ่แต่แต่ละราศีจะได้โชคใหญ่ไม่เหมือนกัน อย่างราศีธนูนี่ได้เรื่องเงินโดยตรงเพราะดาวเสาร์เป็นดาวการเงินโดยตรงนะครับเงินจากอะไร จรเข้าเจอราหูในภพสหัชชะก็คือเงินจากสหัชชะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือเงินจากการติดต่อค้าขายทุกประเภท โอ้โหเป็นช่วงครึ่งปีหลังที่ขายหาอะไรก็รวย แม้แต่ขายเต้าหวยก็เป็นเศรษฐีได้ ขอให้มึงขายสักอย่างเพราะสหัชชะแปลว่าขาย แปลว่าพูดแปลว่าสื่อสารแปลว่าพิมพ์แปลว่าโพสต์ ถ้ากูออกแนว introvert ไม่ยุ่งกับใครอย่างนี้ไม่ได้ ดวงดาวบีบบังคับให้ยุ่งกับชาวบ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะครับผม ยิ่งเสนอหน้ายิ่งเจอมนุษย์ยิ่งรวยนี่อันนี้ดาวลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ถึงจะไม่มาดูคลิปนี้ดวงดาวมันก็จะบีบบังคับให้ออกสังคม เพราะเสาราหูมันเป็นดาวออกแนวเล่นพรรคเล่นพวกอยู่คนเดียวไม่ได้ ถ้าเป็นแบบโลกส่วนตัวสูงเจอมนุษย์ไม่ได้กูเป็นแพนิคมันก็จะมีเหตุให้มึง มีตัวตนบนโลกออนไลน์ นี่มี community มีกลุ่ม Facebook กูโพสอะไรนี่กูเป็นใหญ่ที่สุดในกลุ่มอะไรประมาณนี้คือมึงต้องมี สังคมสักแห่งหนึ่งอะนะ คือยังไงมันจะต้องมีเกี่ยวกับผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมลักษณะดาวจะเป็นอย่างนี้งานเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวเซลล์จัดทริปจัดทัวร์ต่างๆนานาดีลักษณะดาวประมาณนี้บางคนอาจจะออกจากงานประจำมาขับแก๊ป มันเป็นลักษณะรวยเพราะเรื่องเกี่ยวกับอย่างนี้นะสหัชชะแปลว่าการเดินทางก็ได้ไง การเดินทางก็คือเนี่ยไง บางเขนไปบางแคเงี้ยอันนี้ก็สหัชชะเหมือนกันเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ เป็นช่วงที่ยิ่งตะและตะแต่ยิ่งรวย ช่วงนี้สังคมจัดไปแม่งทุกอีเวนต์โอ้ ใครที่ปกติก็ ชอบหาเพื่อนหาฝูงอยู่แล้วนะครับอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยโอ้โหดาวแบบนี้คือถูกใจมากพร้อมจะมีคนเชิญราศีธนูไปทุกงาน เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่นึกถึงเรานะผมเขาจะแต่งงานมีผัวมีลูกจะบวชจะหย่าจะตายจะอะไรไม่เคยคิดถึงกูเลย แต่หลังจากนี้ แต่งงานก็เชิญกูลูกกูแต่งงานก็เชิญกูลูกกูไปบวชก็เชิญกูลูกกูออกจะสึก ลูกกูจะสึกก็เชิญกูจะหย่ายังเชิญกูไปอำเภอด้วยอะไรเงี้ยคือธนูจะพร้อมไป ทุกอีเวนต์นะครับผมก็คือต้องเตรียมเงินใส่ซองเยอะแต่ก็จะได้ connection ได้ข้อเสนอได้ลูกค้าได้อะไรดีๆกลับมานะครับผมไปงานแต่งก็โอ้ก็คือได้กินฟรีกินเยอะลูกค้าก็เยอะนะครับผม เพียงแต่ว่าถ้าจะใส่แบงค์ที่ต่ำกว่าแบงค์สีเทาก็อาจจะ ต้องให้เหตุผลเจ้าภาพนิด อ๋อแบงค์พันหมด <laughs> เหลือแต่สีม่วงอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้ไปหลายงานเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ นะครับแล้วก็ช่วงเดือนตุลาคมจนถึงสิ้นปีเนี่ยดาวพฤหัส ย้ายอีกแล้วปกติเขาย้ายปีละครั้งนะแต่ปีนี้มันมีสภาวะที่เรียกว่าเดินเร็วผิดปกติภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าเสลิดนะครับเดินเร็วผิดปกติคือย้ายเข้าเมถุนน่ะแทนที่จะอยู่เมถุนปีหนึ่งดันเหมือนกับเบรกแตกหรือเปล่าปื๊ดเลยไปกรกฎนะ มันก็เลยทำให้ความหมายของการที่ดาวพฤหัสเข้ากรกฎจึงเกิดผลกับทุกราศีด้วย ธนูจะเกิดผลในเรื่องของดาวใหญ่ย้ายเข้าภพมรณะโอ้โหฟังดูแปลกๆแต่ว่าย้ายแล้วเป็นมหาอุด ได้ตำแหน่งสูงส่งมีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่สุดในรอบ12ปี แปลว่าอย่างไงแปลว่าธนูอยู่ที่เดิมไม่ได้ ต้องมรณะไงต้องมรณะแปลว่าอะไรล้มหายตายจากชีวิตเดิม เพื่อถือกำเนิดชีวิตใหม่นี่ดับเพื่อเกิดเคยได้ยินไหมอย่างเงี้ย คือถ้าธนูย้ายที่อยู่นะครับย้ายตัวตน แหมอารมณ์เหมือนศัลยกรรมใบหน้าอารมณ์แต่ไม่ต้องถึงขนาดศัลยกรรมแต่หมายถึงว่าเหมือนเปลี่ยนตัวเองไปอีกคนหนึ่ง มันโดนบังคับเปลี่ยนด้วยไงดาวมันบังคับเปลี่ยน ย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงสถานภาพชีวิตต่างๆเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาแล้วจะดีแล้วจะเป็นอุด เหมือนเคยอยู่กรุงเทพอยู่ๆย้ายไปอยู่เชียงใหม่นี่กู โอ้โหเปลี่ยนชนชั้นเลยนึกออกปะ อารมณ์แบบนั้นนะเหมือนกับสังคมเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนอะไรไปเลย ลักษณะประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเป็นเรื่องๆนะครับธุรกิจการงานการเงินและก็ความรักนะครับผม มีข่าวดีนิดนึงขอฝากชาว FC ช่อง HORAWEALTH ทุกท่านนะครับตอนนี้ช่อง HORAWEALTH ของเรานะครับมีปุ่มสมัครสมาชิกแล้วนะครับผม มี member แล้วนะครับผมไม่ใช่ member แบบที่คิด มี member ของช่องแล้วนะครับผมมันก็มีหลายอย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับซึ่งของผมจะแบ่งออกเป็น3ระดับระดับเบื้องต้นนี่ ถูกมากครับ50 บาทต่อเดือน50 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับคุณก็จะได้ป้ายผู้สนับสนุนอีโมจิ แล้วก็มีแชทสดสำหรับสมาชิกเท่านั้น แชทคุยกันได้เลยนะคือปกติเวลาจะคุยกันทีนี่ต้องคอมเมนต์ถูกป่ะคือ YouTube อ่ะต้องเหมือนต้องคอมเมนต์มาแล้วเราก็ตอบมันเลยเหมือนกับมันไม่ได้คุยกัน <laughs> มันเหมือนมันส่งอีเมลอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากถ้าใครเป็นสมาชิกเนี่ย50 บาทต่อเดือนเนี่ยก็คือจะแชทคุยกันได้ เหมือนกับไม่ต้องมีไลน์ก็ได้ไม่ต้องมี ID ไลน์ก็ได้คือแชทคุยกันได้เลยมีคอร์สเรียนอะไรบ้างครับเปิดรับดูดวงไหมครับรับดูดวงเท่าไหร่คะ อะไรอย่างเงี้ยดูดวงแบบไหนบ้างคะเจอตัวหรือโทรคุยมีเรียนอะไรมีเบอร์มือถืออันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแชทสดคุยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะตอบกับความคิดเห็นของสมาชิกก่อนผู้อื่นแล้วก็สิทธิ์ที่จะได้ดูวิดีโอก่อนใครนะครับผมแบบบางที คลิปดวงครึ่งปีหลังหรือคลิปดวงรายเดือนต่างๆเนี่ย บางทีถ่ายเสร็จตั้งนานแล้วถ้าคนอื่นต้องรออีก1สัปดาห์ถึงจะได้ดูแต่ถ้าเกิดใครเป็นสมาชิกก็ได้ดูก่อนเลยดูก่อนชาวบ้าน7วันพูดง่ายๆนะครับอันนี้แบบระดับต้นนะระดับพื้นฐานอยากรู้จักกันมากขึ้นระดับที่2ระดับ กลางสูงขึ้นมาอีกก็เรียกว่าระดับ VIP นะครับระดับ VIP เนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆที่ระดับต้นมีทั้งหมดแต่จะเพิ่มห้องแชทสำหรับสมาชิกเท่านั้นมีห้องแชทให้เลยนะคุยกันเองได้เลยนะครับสมาชิกอยากจะทำความรู้จักกันแลกเบอร์คุยกันเองได้เลยนะครับแล้วก็จะมีทำโพลแบบสำรวจสำหรับสมาชิกนะ อยากจะให้ทำเกี่ยวกับ คนเกิดวันจันทร์ถึงอาทิตย์บ้าง ทำดวงจีนบ้างได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนกับมีโพลมีออกความเห็นอะไรได้นะครับเหมือนแบบสอบถามนะครับได้ แล้วก็มีการกล่าวถึงสมาชิกและมีสินค้าลดราคา นะครับลดราคาพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ต่อไปขั้นสูงสุดนี่ขั้นซุปเปอร์ VIP เรียกว่าคนในครอบครัวนี่ขั้นสูงเลย ก็จะได้สิทธิพิเศษทั้งหมดที่ขั้นต้นและกลางมีแต่เพิ่มอีก2สิทธิ์คือ ไลฟ์สดสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับก็จะมีการไลฟ์พูดคุยอัปเดตดวงดาว เดือนหนึ่ง 2-3 ครั้ง หรืออาจจะทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งแล้วแต่ แล้วก็จะมีวิดีโอพิเศษ ที่คนทั่วไปไม่ได้ดูแต่สมาชิกได้ดู วิดีโอเช่นแก้ดวงดาวเสาร์แก้กาลี ดาวนี้ให้โทษถวายพระยังไงทำบุญยังไงนะครับหรือดวงราศีธนูแต่เกิดวันอาทิตย์ปีมะโรง เป็นยังไงไหมไม่ใช่ธนูเฉยๆธนูวันอาทิตย์ธนูวันพฤหัสธนูวันจันทร์ใช่ไหมมี เขาเรียกว่าไงเฉพาะเจาะจงเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นวิดีโอพิเศษนะครับผม ประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็กดปุ่มสมัครสมาชิกได้หรือทักมาสอบถาม Line ID NIC 3636ก่อนก็ได้ว่าแต่ละสิทธิพิเศษของ3ระดับมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยนะครับผม โอเคธุรกิจการงานนะครับผมธุรกิจการงานปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยจะได้2เกณฑ์แรงแซงโค้งในเรื่องงานมากๆนะครับผมคือเสาย้ายทับราหูใช่ไหมช่วง23สิงหาปลายเดือนแต่มันเป็นเวลาเดียวกันกับที่ดาวอาทิตย์และดาวพุธก็ย้ายเข้าภพสุภะ อาทิตย์เล็งเสาเสาเพนด้วยมันสหัชชะสุภะเล็งกันนะพูดง่าย ช่วงนี้นอกจากว่าจะมีเพื่อนฝูง connection ข้อเสนอข่าวสาร อะไรต่างๆดีๆติดต่อเข้ามาให้ธนูร่ำรวยมั่งคั่งมีแต่พูดง่ายๆมีแต่ข้อเสนองานใหญ่งานรวยโอกาสดีๆทั้งนั้นเลยช่วงนี้หลัง23สิงหานี่ใครทักมานี่ให้ตีความว่าดีไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปหวาดผวาหวาดกลัวมันจะเป็น call center หรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นมาดีเพราะพฤหัสก็ยังเล็งคุ้มครองดวงอยู่ไม่มีใครพาไปทางที่ผิดแน่นอนปลายเดือนสิงหานี่ใครทักมาขนาดหน้าตามันไม่น่าไว้วางใจเหมือนโจรมันยังมาดีเลยแต่มันอาจจะเป็นแอดมิน ทักมาให้เราไปสมัครงานแต่มันไม่ใช่เจ้าของไม่ต้องไปกลัว หน้าตาไม่ค่อยน่าไว้ใจแต่เขาเป็นแค่แอดมินเลยนึกออกป่ะ คือขนาดคนทักมาดูแล้วไม่น่าไว้ใจมันยังมาดีเลยคือเป็นช่วงที่ข่าวดีจะเข้ามาหาราศีธนูในเรื่องการงาน นะครับผมใครทำงานประจำอยู่แล้วช่วงปลายเดือนสิงหามีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสได้สิทธิพิเศษ เพราะดาวพุธดาวการงานก็ย้ายเข้าภพสุภะได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรและราชาโชคโอ้โห แปลว่ายังไง งานจะขยับขยาย แบบใหญ่มากเข้าใจว่าได้งานใหญ่ไหม เหมือนจู่ๆเป็น จู่ๆเป็น อาจารย์เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ใช่เป็นอาจารย์ดิเป็นครูฝึกด้วย เป็นเหมือนไม่ใช่อาจารย์บรรจุด้วยนะไม่ใช่ครูที่บรรจุด้วยนะเป็นเหมือนกับจ้างชั่วคราวอ่ะ จ้างชั่วคราวเลขาผู้ช่วยอาจารย์เหมือนกับ จ้างชั่วคราวอ่ะไม่ได้บรรจุเป็นครูแบบจริงจังในหน่วยงานนั้นด้วยเป็นแค่แบบว่าลูกจ้างชั่วคราว จู่ๆเลื่อนขั้นไปอธิการบดีเลย แบบใหญ่มากแบบว่าพลิกอย่างนี้เลยนะไม่ใช่ว่าทีละนิดทีละนิดไม่ใช่นะ เหมือนจากจ่าเป็นพลเอกเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะได้รับอะไรประมาณเนี้ยธุรกิจเนี่ยเหมือนขาย เหมือนเข็นรถขายเต้าหวยอยู่จู่ๆเขาเชิญไปเป็นเจ้าของในพารากอนเลยอย่างเงี้ย เป็นร้านแบบขนมหวานอารมณ์เหมือนกับไฮโซ อย่างนั้นเลยคือเลื่อนระดับใหญ่อย่างนั้นแต่เลื่อนแบบราชาโชคคือมาแบบง่ายๆไม่เหนื่อยแต่ใหญ่ปกติใหญ่มันต้องเหนื่อยใช่ไหมแต่สำหรับราศีธนูดวงการงานเวลามันใหญ่มันจะไปแบบเร็วแบบไม่เหนื่อย ลักษณะอย่างนี้มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์มีเมตตามหานิยมแรงมากนะครับในเรื่องงานเป็นช่วงกอบโกยแหละเพราะเดี๋ยวพอดาวพฤหัสตกภพมรณะหลังตุลาเนี่ยช่วงเนี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่อมีอะไรจะเมินหน้าหนี มันเป็นช่วงที่ธนูต้องย้ายแล้วอ่ะ เหมือนอยู่ที่เดิมไม่ได้ละดวงเริ่มไม่ค่อยดีละ แต่แสดงว่าช่วงนี้ก่อนที่มึงจะย้ายตุลาเนี่ยมึงกอบโกยก่อน เพราะช่วงนี้ขายอะไรขอความช่วยเหลืออะไรมีแต่คนช่วยรีบโกยก่อน พอถึงตุลาไปปฏิบัติธรรมไปต่างประเทศไปอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับทำงานแล้วเพราะทำงานไม่ได้แล้วช่วงนั้น ก็ค่อยว่ากันหัวข้อต่อไปการเงินนะครับผมการเงิน23สิงหายาวไปจนถึงสิ้นปีเลยก็เข้าเกณฑ์นี้เหมือนเดิมก็ต้องไม่ต้องก็ต้องพูดเรื่องเสาทับราหูเหมือนเดิม คือเรื่องความรวยเนี่ยรวยถึงสิ้นปี เพียงแต่ไอ้เรื่องความมั่นคงในเกี่ยวกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะถึงแค่กันยาเพราะตุลามันจะเข้ามรณะมันจะเหมือนกับว่าช่วงนั้นต้องเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนตัวเอง ไอ้ชีวิตรากฐานใหม่ทั้งหมดเพียงแต่เงินอาจจะยังดีอยู่แต่ตกงาน อาจจะต้องเปลี่ยนต้องย้ายต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เงินน่ะดีจนถึงสิ้นปีเลยนะครับมันจะได้เงินก้อนใหญ่จากการติดต่อสื่อสารทุกประเภท คือไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายหาอะไรเนี่ยค่าคอมมันจะมากผิดปกติ มันจะเป็นช่วงที่แบบ แค่เอ่ยปากนะ แค่พูด555มึงยังได้ข้อตกลง แค่ทักสติ๊กเกอร์สวัสดีวันจันทร์ใครไปอยู่จู่โอนเงินให้ คือต้องมีการสื่อสารนิดนึงเพราะดาวบังคับว่าสหัชชะ พูดหน่อยหนึ่งอะถ้าพูดสักหน่อยที่เหลือยาว ที่เหลือยาวก็คือว่าโอ้โหข้อเสนอข้อ ตกลงดีๆเข้ามาโอ้โหไหลทะลักถล่มทลาย เพียงแต่พูดหน่อย มันเป็นราศีที่บังคับว่าต้องพูดกับคนหน่อย นะครับช่วงนี้ คือมันแล้วแต่ไงบางดวงก็อาจจะได้โชคจากหวยไม่ต้องพูด <laughs> ซื้อลอตเตอรี่แล้วรวยอย่างนี้มันอีกแบบนึงแต่ของธนูไม่ได้ธนูอย่างน้อยต้องมีเอ่ยปากหน่อย ยกหูหน่อยอย่างเงี้ยดีแล้วจะได้เงินก้อนนะครับ ต่อไปเรื่องความรักนะครับผม เรื่องความรักสำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนโสดช่วง 12 กันยายนเป็นต้นไปดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับคือดาวอังคารนะครับ ย้ายเข้าภพลาภะเป็นอุดมเกณฑ์นะครับทำมุมถึงดาวเสาร์และราหูด้วยช่วงนี้มีเกณฑ์จับเพื่อนทำผัวแคปเจอร์โอ้โห มันเป็นลักษณะความแรงของดาวแล้วมันทำให้เกิดการพลิกผันแบบฟลุกฟลุก เข้าใจคำว่าฟลุกไหมฟลุกแบบฟลุกฟลุกแปลว่าการเกิดขึ้นแบบไม่ได้คาดหวังและมันดีกว่าที่คิด เวลาเขาว่าโชคฟลุกเรามักนึกถึงหวยถูกไหมส้มหล่นอะไรเงี้ยโอ้โหไม่คิดว่าจะได้แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ยสมมตินะแต่ถ้ากลับเรื่องความรักเนี่ย โอ้เพื่อนคนนี้ไม่คิดว่าจะได้มันอาจจะชอบมันมานานแล้วมันหล่อที่สุดในกลุ่ม ในสมัยมหาลัยมันเป็นเดือนและดาวเดือนคณะดาวคณะอะไรก็ว่าไป คือเป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวท็อปที่ ทุกๆคณะหมายปองมันอะไรเงี้ยกูก็เล็งๆมันอยู่อะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยนะ จนเรียนจบแล้วจู่ๆมีเหตุอะไรไปเจอมันอีกครั้งเอาได้เฉยเลยอะไรเงี้ยแบบฟลุกๆคนอื่นไม่ได้คาบไอ้คนอื่นไม่ได้กินน่ะได้กูคาบไปกิน <laughs> นึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบฟลุกๆมันจะเกิดขึ้นมีเกณฑ์จับเพื่อนทำผัวหรือ ติดต่อพูดคุยกับใคร แบบ ไม่ต้องใช้เวลาในการอะไรมากแทบไม่ต้องออกเดทเลยจู่ๆได้เขาเลย มันเหมือนกับว่าถ้าเราคาดหวังนะ ฉันอยากได้คนนี้เข้ามาในชีวิต แทบไม่ต้องไปทำพิธีกรรมเสน่หามนตาอะไรทั้งสิ้นน่ะดวงมันจะพาไปให้ได้มันจะมีเหตุ ลักษณะประมาณนี้อันนี้สำหรับคนโสด แต่สำหรับคนมีคู่นะครับสำหรับคนมีคู่มันก็จะเป็นช่วงดาวมันก็จะเป็นช่วงที่มันจะดีเนี่ยในช่วงของกันยากรกฎาคมถึงกันยายน ช่วงนี้ความมั่นคงในชีวิตคู่ดีมากนะครับเรียกว่าตั้งหลักปักฐานร่วมกันได้ เพียงแต่ว่าหลังตุลาถึงธันวาเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสพันธุตกมรณะ มันจะทำให้ไม่เราก็คู่เราเนี่ยมันจะมีเหตุแบบไม่ได้อยู่กับที่เดินทางตลอดเหมือนคนอยู่ในรถมากกว่าบ้านนึกออกไหม และลักษณะอาการประมาณเนี้ย และแถมมาถ้ามันมีดาวเสน่หาอย่างดาวอังคารดาวราหูอะไรเข้ามาเนี่ย มันมีเกณฑ์ว่าไปเจอคนอื่นนอกบ้านแล้ว เกิดมือที่สามมือที่สี่ลักซ้อนซ่อนเงื่อนโลกสี่ใบอะไรได้สูงนึกออกไหม มันก็เลยต้องระวังมากในช่วงตุลาเป็นต้นไป นะครับผมแต่กรกฎาถึงกันยาโอเคไม่มีอะไรเรื่องคู่ก็ดี นะครับผม โอเคประมาณนั้นพบกันใหม่ดวงรายเดือนนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปดวงรายเดือนอยู่แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ